Welcome back to Channel 2026 ถ้าพูดถึงรถซีดานขนาดคอมแพคที่คนไทยคุ้นเคยมายาวนาน ชื่อของ Nissan Sentra คือหนึ่งในนั้นและสำหรับปี 2026 รถรุ่นนี้กลับมาอีกครั้งพร้อมภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยและจริงจังมากขึ้น เหมาะทั้งกับคนทำงานรุ่นใหม่และครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถใช้งานทุกวันแบบไม่จุกจิก จุดเด่นของ Sentra รุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความประหยัดและความสบายในการขับขี่ที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน จากภายนอกจะเห็นได้ทันทีว่า 2026 Nissan Sentra ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเส้นสายของตัวรถคมชัดขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์ V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ทำให้หน้ารถดูดุดันและทันสมัยไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวบางช่วยเพิ่มความพรีเมียม พร้อมไฟท้ายที่ออกแบบให้ดูต่อเนื่องทำให้รถดูมีมิติและกว้างขึ้นล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ต เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการขับทางไกล เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่ดูเรียบหรูและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น วัสดุที่ใช้มีความประณีตขึ้นเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยรองรับสรีระได้ดีแม้ต้องนั่งขับเป็นเวลานานก็ไม่รู้สึกเมื่อย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การใช้งานสะดวกสบายขึ้นระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็วเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยและพื้นที่โดยสารด้านหลังถือว่ากว้างขวางในระดับรถซีดานคอมแพคสามารถนั่งได้สบายสำหรับผู้ใหญ่ ในด้านการขับขี่ 2026 Nissan Sentra เน้นความนุ่มนวลและมั่นคงเป็นหลัก เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ตอบสนองดีขึ้น ขับในเมืองคล่องตัวอัตราเร่งมาอย่างต่อเนื่องไม่กระชากแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ช่วงล่างถูกเซตมาให้ซับแรงสะเทือนได้ดี ทำให้การขับผ่านถนนขรุขระหรือทางไม่เรียบทำได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายเหมาะทั้งกับผู้ขับขี่มือใหม่และคนที่ต้องการความสบายในการขับรถทุกวัน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเรื่องความปลอดภัย Nissan Sentra รุ่นใหม่มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางหลวง เหมาะกับการใช้งานเป็นรถครอบครัวหรือรถคันแรก ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Sentra ยังคงทำได้ดีตามสไตล์รถซีดานญี่ปุ่น ขับใช้งานจริงในชีวิตประจำวันไม่กินน้ำมันมาก ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ อะไหล่หาง่ายและศูนย์บริการของนิสสันในประเทศไทยก็ครอบคลุมหลายพื้นที่ สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่า 2026 Nissan Sentra จะถูกวางตำแหน่งให้แข่งขันได้ในตลาดซีดานคอมแพค โดยเน้นความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับออปชันและเทคโนโลยีที่ให้มา เหมาะกับคนที่กำลังมองหารถซีดานดีไซน์ทันสมัย ขับสบายปลอดภัยและใช้งานได้หลากหลาย โดยสรุปแล้ว 2026 Nissan Sentra คือรถที่พัฒนาขึ้นอย่างรอบด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ใช้งานได้ทุกวัน ดูดีมีความน่าเชื่อถือและตอบโจทย์การใช้ชีวิตในเมืองไทย รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม